สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นำเสนอธรรมะสั้นๆจากท่านววชิระเมธี เชิญรับฟังได้ละค่ะ ธรรมะคือเสบียงกลางของชีวิต ใช้ในชาตินี้ด้วย ใช้ในชาติหน้าด้วย ทรัพย์สมบัติประดาเม ยศทรัพย์อำนาจประดาเม เมื่อแผ่นดินกลบหน้า เมื่อพระเพลิงเผาผลาญร่างกายของเรา เราจะต้องส่งคืนทรัพย์สินเหล่านั้นทั้งหมด โบราณจึงว่า สมบัติผลัดกันชม ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนเลย ของเรานั้นเราต้องส่งคืนหมด เลือกสวนไร่นา สมบัติพัสถาน ยศทรัพย์อำนาจ คืนให้โลกหมด แล้วเราก็จะไปกันตัวเปล่า จิตดวงสุดท้าย จะหอบเอาคุณสมบัติสองชนิด นำพาเราไปสู่ชีวิตใหม่ คุณสมบัติที่ว่านั่นคือ บุญกับบาป ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา สิ่งปรุงแต่งทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มันเกิดก่อตามหน้าที่มีสังขาร แล้วก็ดับเป็นธรรมดาตามอากาศ ไม่อยู่นานมันเป็นเช่นนี้แล สังขารกลุ่มนี้หนอก็เหมือนกัน จะสิ้นสุดลงในวันนี้เป็นแน่ ไม่มีใครเกิดหรือตาย มีได้แต่ สังขารแท้แท้มันจะดับโดยธรรมดา